สวัสดีครับชาวราศีกันย์นะครับต้อนรับสู่ไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับดวงชาวราศีกันย์เนี่ยวันที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยแต่ก่อนอื่นฝากสักนิดนึงครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับแล้วก็ TikTok Channel นะครับไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับแล้วก็ The Lottery Band นะครับ Facebook Fanpage ย้ำว่าลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับผมวันนี้ชาวราศีกันย์นะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับขออนุญาตวันนี้จะใช้ไพ่ยิปซีกับไพ่พระพิฆเนศนะครับ ดูกัน ขอดูตัวตนท่านก่อนนะครับ เป็นแปดเหรียญครับช่วงนี้อาจจะมีความขยันหมั่นเพียรขันแข็งหาเงินหาทองยิ่งขึ้นนะครับยิ่งกว่าเดิมนะครับช่วงนี้อาจจะมีอะไรเข้ามาให้ท่านทำให้ท่านตัดสินใจท่านจะทำหมดนะครับและค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องการเงินนะครับผมส่วนตัวมองแล้วว่าใครที่ลงทุนทำอะไรไปเนี่ย ค่อนข้างจะมีความสำเร็จค่อนข้างจะมีสิ่งที่ดีๆนะครับเข้ามาสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผม ต่อไปนะครับในเรื่องของความคิดนะครับของชาวราศีกันย์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า Eight of Wands เห็นไหมการเงินมาแล้วก็ยังหางานทำเพิ่มอีกหาขยายขยับขยายสาขาหาขยับขยายทำงานเพิ่มนะครับหรือคนที่ยังว่างงานอยู่ก็หาสมัครงานหาอะไรเพิ่มเติมเพื่อเป็นรายได้ให้ครอบครัวนะครับเพื่อเป็นรายได้รายจ่ายแล้วก็เอามาหมุนเวียนกันในครอบครัวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับชาวราศีกันย์ผมมองว่าอาทิตย์นี้ เก้าถึงสิบหก ตุลาเนี่ยท่านจะมีความคิดความริเริ่มเรื่องงานค่อนข้างสูงนะครับผม ต่อไปเลยครับเรามาดูในเรื่องการเงินเองของชาวราศีกันย์นะครับในอาทิตย์ที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาเนี่ย จะมีอะไรบ้างเอาไพ่ออกมาแล้วสามถ้วยครับผมมองว่าเป็นเรื่องของความสุขในการใช้เงินมีเงินกินมีเงินใช้มีเงินเก็บหมุนเวียนนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับมีเงินเขาเรียกว่าใช้จ่ายหมุนเวียนไม่ขัดสนนะต้องบอกอย่างนี้เลยไม่ขัดสนสำหรับชาวราศีกันย์เองเนี่ยซึ่งเป็นเรื่อง happy มากนะครับเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าดีพร้อมเลยสมบูรณ์แบบทีเดียวเชียวนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องสภาวะทางสังคมของชาวราศีกันย์เองนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ เป็น King of Cup ครับช่วงนี้อ่ะถ้ามีเรื่องเดือดร้อนใจก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาปรึกษาหารือนะครับหรือว่าเข้ามาทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยรู้สึกโอเคยิ่งขึ้นหรือช่วยนำช่องทางอะไรใหม่ๆให้ชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆนะครับของ ลักษณะของสังคมเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์รับปรึกษาเจรจาอะไรก็คงจะได้รับผลที่ดีได้รับสิ่งดีๆนะครับกลับมานะครับสำหรับชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้นเยี่ยมเลย ต่อไปครับในเรื่องของ ในเรื่องของอ่าที่บ้านนะครับลักษณะที่บ้านแล้วก็ครอบครัวนะครับของชาวราศีกันย์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ Justice ครับช่วงนี้อาจจะใครกำลังที่จะเซ็นสัญญากู้ค้ำบ้านใครที่เซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเนี่ยก็จะมีโอกาสดีๆนะครับชาวราศีกันย์นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวสำหรับใครที่กฎหมายเกี่ยวกับการมีการคดีความการฟ้องร้องระหว่างคนในบ้านหรือเครือญาติเองเนี่ยท่านจะได้รับชัยชนะท่านจะได้รับความสำเร็จนะครับผมชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ number one มากนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในอาทิตย์ที่ สิบเก้าถึงสิบหก ตุลาคมนะครับผมแล้วดูแล้วนะครับช่วงนี้คนที่บ้านท่านค่อนข้างจะ ให้ความยุติธรรมให้ความอบอุ่นกันดีมากนะครับจากที่อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งมาอาจจะกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับอาจจะสิ่งเก่าๆต่างๆเก่าๆที่เลวร้ายนะครับกลับมาดีครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ ของชาวราศีกันย์นะครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคไพ่ออกมาแล้ว เจ็ดเหรียญครับใครเริ่มต้นสร้างธุรกิจหรือสร้างอะไรเนี่ยจะได้รับกำไรตอบแทนที่หรือใครที่กำลังทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรรมเนี่ยผลผลิตรายได้เป็นไปในทิศทางที่โอเคนะครับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยยังแสดงถึงงานที่ท่านลงทุนลงแรงไว้จะกลับมาตอบแทนท่านนะครับอย่างผลกำไรอย่างงอกงามหรืออย่างดีเยี่ยมนะครับผมสำหรับสิ่งนี้คือทำอะไรไปก็ได้เป็นเงินเป็นทองกลับมาเสมอนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้นสบายใจเลยนะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะครับสำหรับวันที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาสำหรับชาวราศีกันย์นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ เปิดไพ่ออกมาเป็น Knight of Pentacles การลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อนหรือว่าลงทุนอะไรกับคนอื่นหรือ partner เนี่ยอาจจะต้อง คุยให้ละเอียดคุยกันให้ดีๆนะครับหรือว่าอย่าเพิ่งลงทุนเอาให้เงินมันเย็นที่สุดถึงจะลงทุนได้ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาภายหลังนะครับ ต่อไปชาวราศีกันย์ในเรื่องของนะครับในเรื่องอ้าวแป๊บหนึ่งนะครับไพ่ตก โอเคชาวราศีกันย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะครับจะมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ เป็น The Moon ครับคนโสดอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะยังอยากอยู่กับตัวเองอาจยังมีความกังวลกับเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆนะครับความรักเก่าๆเพราะฉะนั้นท่านยังไม่พร้อมที่จะมี commitment หรือมีความรักกับใครอะไรมากมายนะครับท่านยังคงกลัวยังคงกังวลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างอยู่ในภาวะที่ เขาเรียกว่ามีความคิดกับตัวเองสูงนะครับมีความกังวลมีความในอกในใจพอสมควรสำหรับคนมีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะดูเหมือนเงียบๆนะครับเทียบเชียร์อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้สร้างความสัมพันธ์กันที่ดีเท่าไหร่อาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ take action หรือบางคนอาจจะเรื่องห่างหายเรื่องเซ็กส์กันไปนะครับผม ต้อง ปรึกษาหันหน้าเข้าหากันนะครับ ต่อไปในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เองครับชาวราศีกันย์ ในอาทิตย์ที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มันจะออกมาแนวไหนบ้างเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ โอเคไพ่ออกมาเป็นอ่า Eight of Swords นะครับถามว่าสุขภาพก่อนเลยสุขภาพอาจจะต้องระวังเรื่องสายตาแล้วก็เรื่องของ ความพลาดมัวคือเรื่องของอุบัติเหตุของมีคมหรือว่า เป็นเรื่องของความคิดความเครียดของท่านเองนะครับบางทีคิดไม่ออกเครียดนะครับ ไม่รู้จะหันไปทางไหนไม่รู้จะหันไปพึ่งใครดีเพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์นะครับต้องใจเย็นต้องค่อยๆตั้งสติแล้วค่อยๆหาทางแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ ต่อไปครับในเรื่องของสุภะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ชื่อเสียงความสำเร็จนะครับของชาวราศีกันย์เนี่ยในอาทิตย์ที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ โอ้โห Queen of Pentacles ครับผู้หลักผู้ใหญ่นอกจากให้เรื่องความคิดเรื่องการสนับสนุนแล้วยังให้เรื่องบางทีอาจจะเรื่องเงินทำทุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะดีที่สุดนะครับผู้ใหญ่ผู้หญิงอาจจะช่วยในเรื่องของเงินก้อนในเรื่องของเงินทุนให้ท่านชาวราศีกันย์เนี่ยสบายอกสบายใจได้ครับในอนาคตนะครับหรือในอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่เก้าถึงสิบหกตุลาเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าเรื่องการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรมากนะเท่าเท่าที่ ตัวผมเองหมอเจดูไพ่เนี่ยไม่มีความติดขัดในเรื่องการเงินเลยนะครับ ต่อไปในเรื่องการงานนะครับชาวราศีกันย์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาทิตย์ที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาเนี่ย สำหรับในเรื่องของการงานครับการงานของชาวราศีกันย์เนี่ยในวันที่สิบ เก้าถึงสิบหก ตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับผม เก้าถึงสิบหก ตุลานะครับ การงานของชาวราศีกันย์เองนะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำ Page of Swords ครับช่วงนี้ใครที่ใครที่มีงานนะครับทำงานกับลูกน้องเนี่ยอาจจะเหนื่อยใจหน่อยตรงนี้นะครับอาจจะหนักใจนะครับ ก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับในเรื่องของ Page of Swords นะครับลูกน้องบริวารค่อนข้างสร้างความหนักใจให้ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ตัวลูกน้องท่านเองอาจจะ ค่อนข้างจะเถียงค่อนข้างจะไม่ขยันนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องอธิบายด้วยเหตุผลต้องอธิบายด้วยความจริงใจนะครับต้องให้ใจนะครับค่อนข้างจะต้องสู้นะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาดูในเรื่องของลาภะนะครับลาภผลนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างในวันที่ เก้า ถึง สิบหก ตุลาคมนะครับ King of Wands ครับลาภผลโอ้โหเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับค่อนข้างโดดเด่นนะในอาทิตย์นี้ค่อนข้างจะโดดเด่นสำหรับคุณมากนะครับชาวราศีกันย์เพราะฉะนั้น เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นดีที่สุดนะครับทั้งเรื่องการงานด้วยใครที่ตกงานอยู่มีผู้ใหญ่แน่นอนเข้ามามอบงานให้ท่านทำหรือใครที่ทำงานอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับอาจจะปรับโปรโมตตำแหน่งให้ตัวท่านชาวราศีกันย์เลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผมไพ่ใบนี้นะครับขึ้นมาบอกต่อไปในเรื่องของอุปสรรคปัญหาสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับชาวราศีกันย์จะเจอเจอเจออะไรบ้างในวันที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาคมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ โอ้ต้องระวังเรื่องของความรักอ่ะคนที่ยังมีคู่อาจจะยังไม่เจอคู่ไม่เจอ soulmate ไม่เจออ่าคู่จริงๆของท่านอาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังต้องคุยกับคนหลายๆคนคุยกับคนไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้จริงจังอะไรกับใครมากนะครับหรือถ้าจริงจังกับใครสักคนต้องเช็คดีๆว่าเขาคนนั้นโสดหรือเปล่ามีคนคุยหรือเปล่าหรือเอาอาจจะเป็นรักซ้อนของเขาก็ได้นะครับสุดท้ายชาวราศีกันย์ไพ่พระพิฆเนศนะครับจะบอกอะไรท่านจะสรุปอะไรท่านเกี่ยวกับอาทิตย์ที่ เก้าถึงสิบหก ตุลาครับเดี๋ยวมาดูกัน ไพ่ออกมาบอกว่าอ่าช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการงัดข้ออาจจะมีปัญหากันไม่ลงรอยกันเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเจรจาค่อยๆใจเย็นๆนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นได้ช่วงนี้อาจจะต้องอ่อนลงบ้างนะครับแล้วจะเป็นผลดีครับชาวราศีกันย์ครับฝากติดตาม subscribe ไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับ YouTube Channel แล้วก็ TikTok นะครับ Facebook Fanpage Lottery Band นะครับย้ำว่าลงคอนเทนต์ทุกวันครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ